นอกจากคำว่าสังขารแล้วก็มีอีกคำหนึ่งคือคำว่าวิญญาณเหมือนกันนะคะที่ปรากฏครั้งเดียวในรอบนอกของปฏิจจสมุปบาทแต่คำว่าวิญญาณนี้ก็จะไปแทรกแซงอยู่ตลอดคือตามรู้ตลอดพอนามรูปก็ไปรู้ ไปรับรู้ตามที่สังขารปรุง ไปรับรู้ด้วยความยึดมั่นถือมั่น พออายตนะก็ไปรับรู้ด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของฉันหรือจะเป็นผัสสะไปจนกระทั่งถึงเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติรับรู้โดยยึดมั่นว่าเป็นของเราทั้งนั้นเพราะอวิชชาครอบงำจิตนี่ต้องย้ำเพราะอวิชชา เราจึงต้องพยายามระมัดระวังที่จะเพิ่มเติมเพิ่มพูนวิชาชอสองตัว ที่เป็นความรู้และเป็นปัญญาเป็นแสงสว่างให้เกิดขึ้นในจิต ให้ได้มากๆเพื่อที่จะให้สังขารนั้นเป็นสังขารที่ไม่ปรุงแต่งให้เกิดทุกข์แต่เป็นการปรุงแต่งที่สร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์แล้วก็จะได้พัฒนาวิญญาณนั้นให้เป็นวิญญาณที่มีสติปัญญาที่ถูกต้อง คือเมื่อจะไปตามรู้อะไรก็รู้ตามวิชา คือจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเพียงสิ่งสักว่าธาตุตามธรรมชาติ หาใช่สิ่งที่เป็นตัวเป็นตนให้ยึดมั่นถือมั่นเลยสักอย่างหนึ่งไม่นะคะนี่แหละค่ะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ควรจะสังเกต ฉะนั้นนี่ก็ได้พยายามที่อยากจะลอง พูดชี้หรือว่าพูดซ้ำนะคะเพื่อที่จะบอกว่าถ้าสามารถว่า เพิ่มพูนวิชาเข้าไปแทนอวิชชาเมื่อไรแล้วแล้วก็ ทุกอย่างจะไม่มีอิทธิพลที่จะทำให้เกิดเวทนาไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตนเกิดขึ้นอยู่เลยนะคะ แต่สำหรับเรื่องของผัสสะนั้นก็ยังมีผัสสะอยู่แต่เป็นผัสสะที่สักแต่ว่าผัสสะไม่มีอิทธิพลที่จะทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นผัสสะที่มีอำนาจมากระทบใจฉันให้เกิดความทุกข์ วงล้อนี้หยุดหมุนหรือถ้ามีคำถามถ้ามีคำถามเมื่อรู้อย่างนี้แล้ววงล้อของปฏิจจสมุปบาทนี้หยุดหมุนหรือยังไม่หยุดยังไม่หยุดนะคะยังคงหมุนต่อไป แต่ทว่าเป็นการหมุนเป็นการหมุนไปสู่ความว่าง ความสงบเย็นและเป็นประโยชน์ตลอดเวลานะคะจะหมุนไปสู่สิ่งนั้นโดยตลอด เพราะอะไรก็เพราะวิชาครอบงำจิตแต่ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจอยู่วงล้อชีวิตนี้ก็หมุนไป แต่จะมีแต่ความสุขสงบเย็นและเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ก็คือหมายความว่าสามารถกระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่เพื่อนมนุษย์และแก่ชีวิตแห่งตนเอง ไม่มีความร้อนเข้ามาครอบงำเหมือนอย่างเมื่ออวิชชายึดครองจิต นี่ก็คือสภาวะของจิต ที่เป็นสัมมาทิฏฐิสูงสุด เห็นไหมคะ อริยมรรคมีองค์แปดที่เป็นองค์ที่สี่ของอริยสัจสี่นั้น ถ้าจะถามว่า อริยมรรคมีองค์แปดนั้นคือเครื่องปฏิบัติให้ถึงหนทางถึงซึ่งความแจ้งแห่งความดับทุกข์ จะทำอย่างไร จะปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดอย่างไร จะเริ่มต้นสัมมาทิฏฐิอย่างไร เมื่อมาศึกษาปฏิจจสมุปบาทนี่แหละค่ะ จะเห็นชัดเจนเลย ใช่ไหมคะ เห็นชัดเจนเลยทีเดียวว่า อ๋อ เมื่อ ได้มองเห็นซะแล้วว่า ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย ให้เกิดสังขาร ให้เกิดวิญญาณอะไรตามที่ได้พูดมาแล้วนี้ แต่พอมองเห็นโทษทุกข์อย่างนี้ชัด เกลียดกลัว เรียกว่าสยดสยอง พยายามจะถอยหนี ก็ฝึกอบรมตนให้เพิ่มพูนวิชามากขึ้นมากขึ้น นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความคิดเห็นที่ถูกต้อง เริ่มต้นดำเนินตามหนทางแห่งอริยมรรคเกิดขึ้นแล้ว ใช่ไหมคะ พอเกิดสัมมาทิฏฐิสูงสุด เพราะประจักษ์ชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแต่เพียงกระแสของการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปตามเหตุตามปัจจัยตามธรรมชาติเช่นนั้นเอง เพราะชัดเจนประจักษ์ใจในเรื่องของไตรลักษณ์ ชัดเจนประจักษ์ใจในเรื่องของอิทัปปัจจยตา ฉะนั้นอริยมรรคมีองค์แปด เมื่อเริ่มต้นโดยสัมมาทิฏฐิแล้ว สัมมาสังกัปปะความตั้งใจปรารถนาที่จะประพฤติปฏิบัติให้ได้ พยายามที่จะปลูกฝังเมล็ดพืชแห่งโพธิ หรือเมล็ดพืชแห่งปัญญา ให้งอกงามให้ให้จงได้ ก็เกิดหนักแน่นยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสัมมาวาจา สัมมา สัมมาวาจาคือการพูดจาในสิ่งที่ถูกต้อง จำได้ใช่ไหมคะ คือการพูดปรึกษากันในเรื่องของการที่จะเดินตามวงล้อของของปฏิจจสมุปบาท ในด้านนิโรธวาร คือการดับเสียซึ่งความทุกข์ เพิ่มเติมวิชาเข้าไปแทนที่อวิชชาให้มากขึ้นมากขึ้น ก็จะปรึกษาหารือกันในเรื่องนี้ และสัมมากัมมันตะก็จะมีการปฏิบัติเพื่อให้บังเกิดวิชาเพิ่มมากขึ้น รู้เท่าทันความเป็นมายา ของสิ่งทั้งปวงที่ไปยึดมั่นถือมั่นมากขึ้น นอกจากนั้นสัมมาอาชีวะก็จะรู้จักครองตนอยู่ในหนทางแห่งพระธรรม อย่างถูกต้องยิ่งขึ้น สัมมาวายามะก็จะ เรียกว่าทุ่มเทความภาคเพียรอย่างบุกบั่นเด็ดเดี่ยวอาจหาญกล้าหาญเด็ดขาดในการปฏิบัติ ไม่หวั่นกลัวความทุกข์ในการปฏิบัติที่จะเกิดขึ้น คงได้ยินแล้วที่ท่านบอกว่าการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยต้องประพฤติด้วยน้ำตา ทำไมล่ะ การประพฤติพรหมจรรย์คือชีวิตอันประเสริฐก็เป็นสิ่งที่งดงามใช่ไหมคะ แล้วทำไมจึงต้องมาประพฤติด้วยน้ำตา ก็เพราะมันไม่ชองไม่ใช่ของง่าย ที่จะมาข่มขี่บังคับใจตนเอง ไม่ให้อยากกินสบาย ไม่ให้อยากนอนสบาย ไม่ให้อยากเที่ยวสบาย ไม่ให้อยากโลภ ไม่ให้อยากโกรธ ไม่ให้อยากหลง ไม่ให้อยาก ตามยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นนั่นเป็นนี่โดยเฉพาะความรู้สึกเป็นตัวเป็นตน ที่เคยติดตัวรู้สึกมาตั้งนาน มันยาก มันไม่ใช่ของง่าย เพราะฉะนั้นการที่จะมาบังคับข่มขี่อย่างนี้ บางครั้งน้ำตาไหล หรือพูดง่ายๆต้องร้องไห้ด้วยความทุกข์ เพราะเป็นการต่อสู้ เป็นการต่อสู้กันอย่างยิ่งยวดมาก เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเป็นการต่อสู้อย่างยิ่ง โปรดจะคิดว่าการปฏิบัติธรรมคือการไปนั่งสบายๆ นั่งหลับตา แล้วก็ไม่เห็นต้องทำงานอะไร ถึงเวลาก็รับทาน ถึงเวลาก็นอน เปล่าเลยค่ะ การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนั้น ต้องข่มขี่บังคับใจทุกขณะ ที่จะไม่ไหลไปตามกระแส ตามกระแสที่ไหลลง แต่ต้องฝืนทวนกระแสเพื่อไหลขึ้น เหมือนกับทวนกระแสน้ำเชี่ยว ก็นึกดูเถอะค่ะว่ามันหนักเหน็ดเหนื่อยลำบาก กว่าการว่ายน้ำตามกระแสเพียงไร ท่านผู้ที่เคยที่ว่ายน้ำเป็น หรือเป็นนักว่ายน้ำก็คงประจักษ์ด้วยใจตัวเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันลำบากมาก เหน็ดเหนื่อยมาก น่ากลัวมาก ฉะนั้นจึงเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตา เป็นการต่อสู้กันอย่างยิ่งทีเดียว ฉะนั้นจึงสัมมาวายามะนี้จึงต้องเด็ดขาด เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็กล้าหาญฟันฝ่าด้วย แม้อย่างที่ตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยที่ท่านเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็พยายามฝืน ต่อสู้ ฝืนพระทัยเพื่อจะต่อสู้ให้ค้นพบสัจธรรมให้จงได้ แล้วก็ถึงตอนที่พระองค์ทรงทรมานพระกาย นึกออกไหมคะ พระพุทธรูปปางทรมานนั่นน่ะ เห็นแต่ซี่โครง แล้วก็มีแต่หนังหุ้มกระดูก แล้วตามที่ไปอ่านพระพุทธประวัติก็จะพบว่าเวลาที่ทรงเหนื่อยเหลือประมาณเนี่ย ก็อยากจะยกมือยกพระหัตถ์เนี่ยขึ้นลูบ เพื่อจะลูบเนื้อตัวให้มีความสดชื่นสักนิด พอลูบเท่านั้นขนนี่ก็หลุดออกไปตามมือหมด เนี่ยมองเห็นว่าการที่จะพฤติพรหมจรรย์นั้นต้อง ฝ่าฝืน คือหมายความว่าฝืนใจข่มขี่บังคับใจทรมานใจเพียงใด ฉะนั้นการประพฤติพรหมจรรย์นี้จึงเป็นต้องเป็นการที่ต้องกระทำอย่างต่อสู้อย่างอาถรรพ์ เหมือนกับว่าต้องหลั่งน้ำตาอยู่ทุกขณะนะคะ